บอกว่ามึงไม่คุยกับเขา30 วันอัดโธ
ดูนะคะ
หนูไม่ได้ปอกให้หนูลอก
คุณลูก ปอกลอกเนี่ยปอกลอกแม่เอ้ยไม่ใช่ลอกมะม่วง แล้วให้แม่กินอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็แทะไปสิคะแม่เลยกลายเป็นกระรอกเลยเพราะลูกปอกลอกให้อันนี้เราเป็นมะม่วง พันเยลลี่นะคะข้างนอกสีเหลืองคล้ายๆสามฤดู ข้างในใสปิ้งเป็นเยลลี่ โชคอนันต์ก็ไม่ใช่สามฤดูก็ไม่เชิงแก้มก็แดงแดงจำพันแก้มแดงไม่ได้แล้วคนปลูกก็ไปแล้วไม่รู้จะตามหาใคร มาออกอะไรตอนคนปลูกไม่อยู่ก็ไม่รู้ ดกชะมัด ดูนะคะคุณลูกปอกมะม่วงให้คุณแม่ทาน โอ้ยวันนี้ จะได้กินไหมคะเนี่ย ไม่ใช่สาเหตุนี้นะคะที่แม่ไม่ได้ปอกเองค่ะ เล็บถอดเล็บฉีกเข้าไปในเนื้อไม่พอ วันนี้ซ้ำด้วยน้ำร้อนลวกลวกไม่ลวกเปล่าลวกทั้งผ้าก๊อซคุณนึกภาพเอา แล้วเรามาดูลูกทำอะไรคะ